ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป แนะนำเครื่องบดสมุนไพร ขนาด700กรัม นะครับ เป็นการทำงานเบื้องต้นของมัน นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเรามาดูที่ตัวปลั๊กกันก่อนนะครับ ตัวปลั๊กของเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะเป็นในลักษณะเป็นปลั๊กจีนแบบนี้นะครับเป็น3ตาแล้วเป็นลักษณะเป็นแบนๆแบบนี้ นะครับ ของตัวเครื่องนะครับอันนี้เป็นปลั๊กตัวเครื่องต่อไปรูจั๊มนะครับรูเสียบนะครับก็จะเป็นในลักษณะรูแบบนี้นะครับเป็นลักษณะรูแบบนี้ นะครับ จะเป็นรูปทรงยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าตัวรูเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในลักษณะอื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถ ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ตัวปลั๊กนะครับโอเคในส่วนต่อไปเป็นตัวของฝาครับ เป็นตัวของฝาลักษณะการเปิดปิดเนี่ยมันจะเป็นตัวงับแบบนี้นะครับสองฝั่งนะครับทำงานสัมพันธ์กันนะครับ เปิดปิดแบบนี้นะครับ แบบนี้คือปิดนะครับแบบนี้คือเปิดนะครับแล้วจะมีตัวน็อตยึดด้านล่างนะครับตัวล็อกด้านล่างอีกทีหนึ่ง ในการทำให้แน่นหรือว่าทำให้คลายออก นะครับหมุนตามเข็มนะครับจะทำให้มันคลายออกนะครับหมุนทวนเข็มนะครับตัวน็อตด้านล่างเนี่ยนะครับ จะทำให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะคลายออกแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้การบิดครับบิดออกแบบนี้นะครับก็จะสามารถถอดฝาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีใบมีดทั้งหมด3ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับสวิงนะครับทำให้เครื่องเนี่ยสามารถสวิงได้หรือว่าเราจะหมุนล็อกไว้ก็ได้นะครับไม่ให้มันสวิงก็ได้ นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของคอนโซลด้านนี้นะครับ ระบบการทำงานของเครื่องนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของ timer นะครับก็คือว่าเราจะ มีเวลานะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่5นาทีนะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยนะครับ 2-3 นาทีเนี่ยนะครับในการบดเนี่ยเราก็จะรู้ผลแล้วว่า ไอ้วัตถุดิบที่เราบดเนี่ยมันได้ความละเอียดขนาดไหนหรือว่า มันได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย 2-3 นาทีเนี่ยรู้ผลแล้วนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นใน ความแรงนะครับระดับมีระดับเดียวนะครับตัวปรับตัวนี้คือเวลาเท่านั้นนะครับความแรงเนี่ยจะมีแค่ระดับเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบ safety ครับตัวนี้ก็จะมีระบบ safety คือฟิวส์ตัดไฟคือตัวนี้ครับคือปุ่มตัวนี้นะครับแดงๆตัวนี้ นะครับ ในกรณีที่เกิดไฟช็อตไฟรั่วนะครับฟิวส์ตัวนี้ก็จะทำการตัดนะครับไม่ให้กระแสไฟเนี่ยลุกลาม นะครับ มันก็จะหยุดการทำงานของเครื่องนี้ทันทีนะครับด้วยฟิวส์ตัวนี้ นะครับเวลามัน มีปัญหาเนี่ยนะครับมันจะเด้งขึ้นมานะครับ เครื่องมันก็จะหยุดการทำงานนะครับเป็นระบบ safety ตัวหนึ่ง นะครับ โอเคขั้นตอน ต่อไปคือเป็นขั้นตอนการบดนะครับขั้นตอนการบดเนี่ยผม แนะนำว่าให้ใส่ตัววัตถุดิบก่อน นะครับ ตัววัตถุดิบผม เอาข้าวสารมาลองบดให้ดูนะครับ ขั้นตอนเนี่ยนะครับเป็นเครื่องลักษณะนี้นะครับเวลาเราแกะออกมาจากกล่องเนี่ยมันจะมี สายแบบนี้ให้1สายนะครับแล้วก็จะมีอะไหล่ให้1ชุด นะครับขั้นแรกนะให้เราใส่สายตัวนี้จากด้านหลังเครื่องก่อนนะครับด้านนี้คือด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรูใส่นะครับเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับใส่เข้าไป นะครับใส่ให้แน่นนะครับใส่ให้แน่น นะครับ โอเคแต่เรายังไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะ เตรียมขั้นตอนของวัตถุดิบก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับแต่ว่าผมมีปลั๊กแบบนี้นะครับเป็นปลั๊กแยกแบบนี้นะครับเราก็เสียบไปได้เลย แล้วเราก็ใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวคุมไฟเอานะครับผมก็จะเสียบทิ้งไว้ก่อน นะครับ ในลักษณะนี้นะครับผมก็จะมาเช็คตัวสวิตช์ก่อนให้แน่นนะครับ เช็คสวิตช์นะครับว่าสวิตช์ค้างอยู่หรือเปล่านะครับพอดีเผื่อเปิดเครื่องไปแล้วเราไม่ได้ตั้งตัวนะครับเกิดอันตรายได้นะเผื่อเครื่องทำงาน นะครับเราก็จะเช็คสวิตช์ก่อนว่าค้างหรือเปล่านะครับไม่ค้างโอเค ทีนี้เราก็จะใส่วัตถุดิบลงไปครับ ลักษณะในการใส่เนี่ยเราก็จะเทลงไปเลยครับ ใส่เนี่ยนะครับให้มันเหลือพื้นที่ภายในโถไว้สักประมาณ 20-30% นะครับผมก็จะใส่ไป เกือบเต็มนะครับให้มันเหลือพื้นที่ในโถไว้ด้วยนะครับในการบดนะฮะมันต้องใส่ให้ ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับถ้ามากเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะบดไม่ละเอียดนะครับแต่ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะละเอียดไม่เท่ากันนะครับเราก็จะใส่ให้มันพอดีพอดี นะครับโอเคพอเราใส่อย่างนี้เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูที่ฝานะครับ ฝามันจะมีเขี้ยว2อันนี้แบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ปิด งับไว้นะครับ เราก็จะงับ2ตัวนี้ลงมานะครับทีนี้เราก็จะมาเช็คในส่วนของตัวเขี้ยวด้านล่างนะครับ บิดทวนเข็มนะครับจะทำให้แน่นทั้งสองฝั่งนะครับทวนเข็มนะครับ บิดทวนเข็มนะครับ ถ้าบิดตามเข็มเนี่ยก็จะทำให้คลายออกนะครับเราก็จะบิด ทวนนะครับให้แน่น นะครับ ดูตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคพอเราดูแล้วเรียบร้อยทีนี้เราก็เปิดสวิตช์ครับ ทีนี้เราก็จะ เริ่มทำการบดผมจะบดแค่1นาทีนะครับลองบดแค่1นาทีเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นข้าวสารนะครับ ครับพอครบ1นาทีนะครับ จริงๆเครื่องนี้จะเป็นเครื่องสาธิตนะครับจริงๆ timer มันจะตีกลับนะครับพอครบ1นาที มันจะตีกลับ นะครับ โอเคพอเราบดเสร็จนะครับเราก็จะพักมันไว้สักประมาณสัก 20-30 วินาทีเพราะว่ามันกำลังคลุ้งอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าถ้าเราบดแล้วเราเปิดเลยเนี่ยนะครับ วัตถุดิบที่มันยังเป็นผงอยู่นะครับมันจะคลุ้งออกมานะครับแล้วเราก็จะปิดสวิตช์นะครับพอเราใช้งานเสร็จปิดสวิตช์ดึงปลั๊กนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะเปิดนะครับเราก็เริ่มเปิดจากเขี้ยว2ตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดจากเขี้ยว2ตัวนี้แล้วเราก็จะ ดันตัวนี้ด้านล่างออกนะครับ ทีนี้เราค่อยๆเปิดนะครับไม่ต้องเปิดแรง นะยังมีคลุ้งอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ วิธีการเทออกนะครับอันนี้ผมให้ดูความละเอียดก่อนนะครับ เนี่ยครับประมาณ1นาทีเมื่อกี้จะเข้าสารที่เป็นเม็ดๆนะครับก็จะละเอียดเป็นผงแบบนี้นะฮะ ถ้าเทียบความละเอียดเนี่ยก็ประมาณ 80 ถึง 100 เมตรเนี่ยน่าจะได้นะครับ ลักษณะเนี่ยเหมือนนมผงเด็กเลยนะครับ โอเควิธีการเทออกนะครับเราจะ ปรับตัวสวิงตัวนี้ก่อนนะครับให้มันคลายออกนะครับเพื่อให้มันถ้วยมันสวิงได้ นะครับปรับออกทีนี้เวลาในการเทนะครับเราจะใช้แปรงนะครับแปรงปัดแบบนี้เราจะมีอยู่ในชุดอะไหล่อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเทออกนะครับ เทแบบนี้นะครับค่อยๆเทนะครับแล้วก็ใช้แปรงปัดออกนะครับ ค่อยๆปัดวัตถุดิบลงไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆปัดลงไปแบบนี้นะครับ ละเอียดมากนะครับ ความละเอียดโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของผู้ประกอบการด้วยนะครับว่าบดอะไรนะครับบางอย่าง มันอาจจะมีความละเอียดที่ไม่เท่ากันนะครับเพราะอาจจะมีใย ไม้หรือว่าเป็นพวกเยื่อไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะบดยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความเหนียว นะครับ ความละเอียดเนี่ยอาจจะได้มาไม่เท่ากันในเวลาที่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยครับเราก็จะได้ วัตถุดิบที่เราต้องการนะครับแบบนี้นะครับการทำความสะอาดเครื่องนะครับ ก็ง่ายๆครับเดี๋ยวจะมี ตัวบล็อกนะครับในการถอด ตัว ใบพัดเนี่ยนะครับง่ายๆนะครับเราจะมีแถมไปให้ด้วยนะครับ ในการถอดออก นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับในการสาธิต เครื่องบดสมุนไพรขนาด700กรัม นะครับ ขอบคุณครับ